พี่ไข่กับน้องน้ำอิงมาแล้วจ้า
ก็จะมา
สวัสดีเพื่อนๆก่อนวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำรีวิวไอติมของของ
ที่เราจะมา ขนมอ่ะ ที่เหมือนไอติมอ่ะ แล้วข้างแล้วเราก็
อ๋อนี่นะ น้ำอิงกับพี่ไข่ซื้อมา กล่องละยี่สิบบาทในเซเว่นอีเลฟเว่นเขาเรียกว่า Choco Choco Pop My Unicorn ขนม ขนมหวานกลิ่นบลูเบอร์รี่ส้มและเม็ดป๊อปกลิ่นผลไม้รวม ตราโรเซล่าโอ้ นี่ไงจะเป็นกล่องสีชมพูหวานแหววแบบนี้โอ้
แต่อันนี้มันคือของน้ำอิงของใครมันจะเป็นไดโนเสาร์
อ๋อแล้วก็เขาก็จะมีแม่พิมพ์ให้ว่าจะเป็นรูปอะไร
ใช่
เอออย่างแรก
แต่
อ่าอย่างแรกเราเทเม็ด เม็ดนี่สีเขียวสีชมพูสีส้มเนี่ยลงในกล่องก่อน ที่เขาให้มา และเสร็จแล้วก็เอา นี่เอาเม็ดสีเขียวสีส้มสีชมพู ไปเรียง เรียงตามรูปแบบที่เขา ให้มาเลยเรียงไว้ในปุ่ม โอ้
แล้ว เราก็ต้องเอา ไอ้นั่นน่ะ เนี่ย อันเนี้ยไอ้หลอดอันเนี้ยสองสองอันเนี้ย
อ่า
ไป ไปวางใส่น้ำน้ำอุ่น
น้ำอุ่นเออ
น้ำอุ่นประมาณสี่นาทีนะครับ
อืม อ่าตอนนี้เราเอาเม็ด
เม็ดใส่
เอาเม็ดป๊อปเนี่ยเม็ดป๊อปเนี่ยใส่เข้าไปในพิมพ์ให้เรียบร้อยก่อน โอ้ตอนนี้พี่ไข่กับน้ำอิงก็ตั้งใจทำ อืม อืม ถ้าเราเรียงเม็ดป๊อปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะโรยครีม อ่าโอเคเพื่อนๆตอนนี้พี่ไข่กับน้องน้ำอิงก็โอ้โห วางเม็ดป๊อปลงในแผ่นพิมพ์เรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะเอา
เดี๋ยว
นี่ครีม
สีมาใส่
เป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกเป็นครีมเหรอ
ใช่ นี่มันเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ สองมีสองสีค่ะ
ไหนมีสีอะไรบ้างลูก
สีฟ้ากับสีไข่
อ่าชูให้เพื่อนๆดูหน่อยมีเออเป็นสีแบบนี้นี่ กล่องละสองอันอ่าแล้วต่อมา
เดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้กันเลย
เออใส่เลยนะ
ใส่ก็ใส่ครีมลงไป
อืม อืมใส่ลงไปเลย อืม โอ้โห เป็นครีมสีส้ม ออกส้มๆของพี่ไคเป็นใส่สีฟ้าลงไปก่อน
เสร็จแล้วแล้วก็มาใส่น้ำกัน
จะใครใส่รวมเลยล่ะ
อืม ใส่ได้ รวมกันก็ได้
โอ้รวมกันมันก็มีสองสีสิ
อืม
ฮิฮิงั้นก็เอารวม
เทตรงนี้ด้วยเหรอ
อืม อ๋อ
อุ้ย
อ้าว ตอนนี้เราก็เทไออะไรนะ เป็นครีมอะ
เทครีม
ครีม ครีมสีส้มกับสีฟ้าลงในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนี่
เขาบอกว่าต้องจัดแต่งข้างบนด้วย
เออ แล้วเราก็จะจัดแต่งข้างบนได้อ่ะ
นี่ เดี๋ยวเราจะมาจัดแต่งกัน ใช้มือไปเลย
อืม อ่า จะโรยเม็ดป๊อปลงไปด้วย อืม
เนี่ยทุกคนดูทุกคนดูใครมีใครเป็นเชฟ
เออ
เชฟกระทะเหล็ก
อืม พอเราตกแต่งโรยเม็ดป๊อปลงไปให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่เย็นกัน ไปแช่ให้มันแข็ง พอแข็งเสร็จแล้วเราก็จะ
เอามากินได้
เอามาให้เพื่อนๆดูว่ามันจะเป็นแบบไหน
เราจะเทปิดกบไปเลยนะ
อ่า โอเค
เอาแค่นี้พอค่ะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะเอา เอ่อ ขนมเยลลี่ของเราไปแช่แข็งนะเพื่อนๆ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยไป
ไหนไหนไหนดูหน้าตาตีหลังจากที่เราแช่แข็งไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะโอ
หนึ่งชั่วโมง
้ นี่ไง
เดี๋ยวเรามารีบกินกันเดี๋ยวมันละลาย
อ่าลองค่อยๆแกะดิลูกค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะบล็อกออก โอ้ มันจะแข็งได้เรื่องหรือเนี่ย ไหนไหนหนูชี้ดิ โอ้
เราต้องกด
นี่ไง มันก็เริ่มแข็งแล้ว โอเค โอ้โห มันเป็นขนมเยลลี่ที่น่ากินมากเลย ไหนหันดิ โอ้โห นี่ไง ลูกบอลป๊อปข้างหน้าด้วย อู้ย น้ำกิ่ง น้ำอิงแกะ โอ้โห
อร่อยเลย
อร่อยเลยไหม โอ้โห ฟินมากเลย เป็นขนมที่อร่อยอร่อยมาก